สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วใน Minecraft Map Room 20 วันนี้เรามาถึง Room ที่ 18 แล้วใกล้จบแล้ว นี่ part สุดท้ายแล้ว part ที่ 3 Room ที่ 8 ไปดูกันเลย รู้สึกเราจะต้องกระโดดขึ้นไปตาม บนดอย โอ้โห โหดมาก รู้สึก ผมจะ ไม่ไป ทางธรรมดา ผมจะ งัดแงะไป ผมจะโกงโดยการขุดพวกนี้ ผมจะไม่ไปแบบชาวบ้านเขาที่ หาวิธีคิดกัน ขุด ขุด เข้าไปแล้วนะ ฮึบ รอดแล้ว อันนี้อะไรอีก เปิดรูม19เขาวงกตครับ พระเจ้า เขาวงกต ตรงนี้เป็น ตัว หลอก ไม่ใช่ ถึงแล้ว โอ้ ต้องไปหากล่องด้วยนะ นี้ต้องมีสวิตช์ งั้นเปิดไม่ได้ เจอแล้วครับ ไปกันเลย หลุมที่10เย้เราชนะแล้ว ขอบคุณที่ติดตามMinecraft แบบรูม20ด้วย ปี วันนี้ก็บ๊ายบาย นี่เขามีบอกด้วย you win to be continue ซึ่งมีภาค2ผมได้โหลดมาแล้ว ไว้คลิปหน้าเราจะมาถ่าย Minecraft Room 20 ภาค2กัน ถ้าอย่างนั้นขอจบไว้ตรงนี้แหละ บ๊ายบาย นี่คือรูม20 วู้ ยูฮู